ตื่นมารวยช่วงรวยกับหุ้นนะคะ เช้าวันนี้ค่ะหมวยจะพามากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์กันเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ หลังจากที่เราหยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์หยุดยาวกันมาตลาดหุ้นปรากฏว่าพอเปิดตลาดมาปุ๊บนะคะ ลงแรงเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ติดลบติดต่อกันมาเลย 4 วันนะคะ เพิ่งจะมีวันศุกร์ค่ะที่สามารถปิดตลาดอยู่ในแดนบวกได้นะคะ ปรับตัวบวกขึ้นมาประมาณ 3 จุดนะคะปิดที่ 1,570 จุดนะคะ แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยประมาณ 3-4 หมื่นล้านนะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราขึ้นมาที่ 1,570 แล้ววันนี้หุ้นไทยจะไปต่อไหมนะคะ และต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีนะคะ เช้าๆแบบนี้ไปคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดียามเช้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นเราสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันศุกร์เขียวเลยนะคะ ปิดตลาดบวกได้
ครับ
วันนี้น่าจะเขียวต่อไหมคะ
ก็น่าจะนะครับ
ค่ะ
มีแนวต้านข้างบนนะครับ ก็ upside ก็ไม่น่าจะเกินนะครับ 1,588 นะครับ ส่วน downside แนวรับก็อยู่ที่ 1,560 นะฮะ หลุด 1,560 แนวรับต่อไปก็ 1,522 นะฮะ ภาพตลาดใหญ่เนี่ยอยู่ในช่วงของการ sideway นะฮะ ในกรอบของ 1,500 กับ 1,600 นะ ต้องบอกว่าแบบนั้นนะฮะ ส่วนกลุ่มที่มีอิทธิพลกับตลาดที่ทำให้ตลาดขึ้นในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นกลุ่มพลังงานนะฮะ กลุ่มของICT นะครับ กลุ่มปิโตรเคมีนะฮะ ก็เน้นไปทางของ Global Play เป็นหลักนะครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่มีผลอิทธิพลกับตลาดแล้วก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ซึ่งประกาศผลงานออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตลาดก็รับรู้ว่าไม่ดี รับรู้ในเชิงลบนะครับ มีผลทำให้เซ็ตนะครับของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีทิศทางมีค่าเป็นลบนะครับ แต่ในกลุ่มอื่นนะครับ ก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะฮะสรุปว่าตลาดขณะนี้ยังเล่นตามไปตามผลประกอบการที่จะประกาศออกมาในไตรมาสหนึ่งนะครับ ตลาดก็ยังมีการคาดหวังผลการดำเนินงานที่ดีของกลุ่มพลังงานที่เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มปิโตรเคมีนะฮะที่เป็นกลุ่มใหญ่นะฮะซึ่งจะดึงให้ตลาดสามารถที่จะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะครับ
ค่ะ
1560 1588 ได้ทั้งสัปดาห์นะครับ
ค่ะ 1560 1588 จะเป็นแนวรับแนวต้านสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนหุ้นที่สามารถเลือกซื้อได้ล่ะคะ
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้ต้องเลือกซื้อกลยุทธ์แบบไหนคะ
คือหุ้นต้องเลือกซื้อมาแล้วตั้งแต่ 1,530 1,540 ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ตอนนี้ก็คือรอขายนะฮะ
อ๋อค่ะ
<laughs> รอขายแล้วนะครับ ไม่ซื้อแล้วนะครับ
ไม่ซื้อแล้วนะคะ แล้วก็มีหุ้นที่พอลงทุนได้ไหมคะ
ครับ
ที่แบบว่ายังมีอัพไซด์อะค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าจะเล่นไหมก็คือกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
เพราะหุ้นโรงไฟฟ้ากำไรก็น่าจะคาดกันก็คงจะโซโซนะฮะ
ค่ะ
ครับ
โรงไฟฟ้าถ้าดูจากพื้นฐานแล้วตัวไหนที่ยังพอจะมี upside บ้างคะ
ก็น่าจะดีทุกตัวเลยนะครับน่าจะมี upside ทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นนะครับวาอัพนะครับ เป็นบ้านปูพาวเวอร์บางจากพาวเวอร์ CKP Power นะครับก็มี upside ทุกตัวแหละนะครับแต่เนื่องจากเป็นหุ้นลงทุนนะครับแล้วตลาดแบบนี้นะฮะ ในภาวะแบบนี้ก็คงปกติหุ้นโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่จะขึ้นเมื่อหุ้นน้ำมันลงนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นลักษณะของการลงทุนนะคะ ก็อาจจะเลือกซื้อได้สำหรับ 3 ตัวนี้นะคะโรงไฟฟ้านะคะยังคงถือได้
ครับ
แล้วก็ยังมี upside ยังซื้อได้นะคะ
ครับ
ส่วนหุ้นตัวอื่นเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะของการรอขายนะคะ
ครับ
ค่ะในช่วงสัปดาห์นี้มีคำแนะนำแล้วก็ข้อควรระมัดระวังสำหรับนักลงทุนในการที่จะเข้าไปเก็งกำไรเรื่องของการประกาศผลประกอบการยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ครับ ผมพูดถึงเดือนนี้และเดือนต่อไปเลยก็ได้นะครับว่าตลาดก็คุณต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
ผลตอบแทนจากตลาดเนี่ยค่อนข้างที่ จะยากแล้วสำหรับนักลงทุนรายย่อยนะครับ ก็ ต้องลงทุนให้น้อยๆนะครับรอขายดีกว่านะครับ
ค่ะ
การเก็งกำไรก็เป็นไปตามต้องดูจังหวะของหุ้นที่ลงมาแล้วซื้อขึ้นมาวันสองวันก็ขายไปนะฮะอย่าให้ซื้อหุ้นนะครับการซื้อหุ้นจะติดหุ้นทุกครั้งนะครับ
ค่ะแล้วความเสี่ยงที่หุ้นจะลงแรงๆมีไหมคะสำหรับในช่วงสัปดาห์นี้
ผมให้ถึงกลางเดือนหน้ายังไม่มีนะฮะ
ค่ะ จนถึงกลางหน้ายังไม่มีนะคะขอมุมมองราคา
แต่เลยกลางเดือนหน้าไปแล้วเนี่ยมีนะฮะ
ค่ะได้ค่ะคุณนิพนธ์ขอมุมมองราคาน้ำมันกับทองคำด้วยค่ะ
ครับ ราคาน้ำมันกรอบนะครับก็อยู่ที่47 48เหรียญนะครับแต่ใดไม่หลุด43เหรียญยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับข้างบนมีแนวต้านอยู่ที่55เหรียญนะครับ ส่วนทองคำนะครับเป็นขาขึ้นนะครับขาขึ้นแนวรับที่สำคัญของทองคำนะครับ ก็อยู่ที่แนวรับหลักเลย1242นะครับ1255นะฮะ แล้วก็1275นะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ 1,300 นะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณนิพนธ์มากๆนะคะสำหรับเช้าวันนี้สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะเช้าวันนี้มากำหนดกลยุทธ์ให้กับท่านนักลงทุนก่อนใครเลยนะคะให้ทั้งแนวรับแนวต้านทั้งน้ำมันทองคำนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นด้วยนะคะหลังจากที่เราปิดตลาดไปในวันศุกร์ที่ผ่านมาบวกวันแรกนะคะวันนี้ค่ะจะมีกรอบนะคะแนวรับอยู่ที่
ครับสวัสดีครับ
1,560 นะคะสำหรับกรอบแนวต้านสำหรับสัปดาห์นี้นะคะอยู่ที่ระดับ 1,588 จุดนะคะสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นยังคงเคลื่อนไหวเป็นลักษณะของการ sideway คือแบบไม่ค่อยไปไหนไกลนะคะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงบริเวณนี้แหละค่ะ 1,560 1,588 จุดนะคะก็สามารถเกาะติดการลงทุนได้นะคะกับหมวยทุกเช้าทั้งการลงทุนในส่วนบุคคลนะคะแล้วก็การลงทุนในตลาดหุ้นในรายการตื่นมารวยนะคะช่วงเช้าแบบนี้ 7:15 ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ